สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่ The Magic Code Channel นะครับช่องหมอแมนพลังเลขก็อยู่กับผมหมอแมนพลังเลขเช่นเคยนะครับเราพบกันเป็นประจำในช่องนี้ในดวงรายเดือนนะครับจะมีครบทั้ง12ราศีเลยนะครับก่อนอื่นนะครับถ้าหากท่านเข้ามาแล้วแล้วยังไม่เคยกดติดตามช่องหมอแมนนะครับหมอแมนก็ขอเชิญชวนให้ท่านกดติดตามนะครับแล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับท่านจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนั่นเองนะครับและหากท่านไม่อยากพลาดข่าวสารเรื่องของตัวเลขนะครับไม่ว่าจะเป็นเลขนำโชคในวันที่1วันที่16นะครับหรือแม้กระทั่งเลขเบอร์มือถือนะครับเบอร์มงคลต่างๆหรือแม้กระทั่งเลขเด่นประจำวันนะครับที่มีมาเสิร์ฟให้นะครับอย่าลืมเข้าไปกดติดตามไว้ในแฟนเพจ Facebook นะครับชื่อว่า The Magic Code นะครับชื่อเดียวกันกับช่อง YouTube นี้ได้เลยนะครับแล้วก็หากใครที่ชื่นชอบเรื่องของตัวเลขนะครับสามารถเข้าไปในกลุ่มได้นะครับก็เป็นกลุ่ม LINE นะเป็นกลุ่มส่วนตัวนะครับเข้าไปพูดคุยกันก็จะมีตัวเลขของสลากต่างๆทุกวันนะครับนำมาเสิร์ฟให้เข้าไปพูดคุยเข้าไปเป็นกัลยาณมิตรกันนะครับและสำหรับใครที่ต้องการตรวจดวงส่วนตัวนะครับแบบมีค่าครูนะครับก็สามารถติดต่อเข้าไปทางแฟนเพจ Facebook ได้เลยนะครับอย่าลืมนะครับสอบถามคิวกันก่อนนะครับเพราะว่าคิวของหมอแมนนั้นค่อนข้างที่จะเยอะนะครับถ้าเกิดว่านัดกันแล้วอาจจะมี นัดล่วงหน้า2วันนะ3วันก็มีนะครับก็ลองติดต่อสอบถามเข้าไปนะครับ เอาละครับในคลิปนี้นะครับเป็นดวงชะตาของชาวราศีพิจิกนะครับในเดือนตุลาคมแล้วก็ผู้ที่มีลัคนาเป็นลัคนาราศีพิจิกด้วยแล้วกันนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปนะครับว่าหลังจากที่พระราหูยกย้ายเรือนชะตาเนี่ยนะครับ หมอแมนได้ทายราศีพิจิกแล้วก็ลัคนาราศีพิจิกไว้อย่างไรบ้างอย่าลืมเข้าไปชมกันนะครับนะชื่อคลิปชื่อว่า พระราหูย้าย ดวงราศีพิจิกเมื่อพระราหูย้ายประมาณนี้นะครับลองไปไล่เข้าไปดูในช่องนะฮะ คราวนี้ราศีพิจิกนะเป็นที่รู้กันอยู่แล้วถูกพระราหูเนี่ยเล็งดวงชะตานะครับนะใครๆก็ว่าเป็นพินทุบาทแน่นอนนะดวงแตกดวงร้าวพินทุบาทคือดวงแตกดวงร้าวจุดหักเหจุดบอดจุดดับจุดตัดของชีวิตแล้วแต่ว่าตำราไหนจะเขียนไว้อย่างไรแล้วแต่ว่าโหรท่านไหนจะบัญญัติคำไว้นะครับ คำแต่ละคำก็จะมีผลต่อความรู้สึกนะครับของผู้ที่ได้รับฟังคำพยากรณ์นะครับบางคนเนี่ยมีภูมิต้านทานเยอะ ฟังแล้วว่าดวงแตกดวงร้าวจุดแตกจุดดับจุดหักเห คนมีภูมิต้านทานเยอะอาจจะไม่รู้สึกอะไรนะครับอาจจะรู้สึกว่ามันก็เป็นเรื่องธรรมดาของชีวิตนะครับเป็นบทบาทหนึ่งเป็นเรื่องของเหมือนบทละครนะฮะผ่านไปเรื่อยๆดำเนินไปแล้วก็ผ่านเป็นประสบการณ์ชีวิตไป แต่สำหรับบางคนบางท่านที่ภูมิต้านทานน้อยนะครับแล้วก็มีความอ่อนไหวในด้านอารมณ์ความรู้สึกเนี่ยเวลาได้ยินคำเหล่านี้นะครับจุดแตกจุดหักนะครับดวงแตกดวงร้าวจุดหักเหดวงชะตามันอดคิดมากไม่ได้นะครับมันอดที่จะจิตตกไม่ได้นะครับอันนี้หมอแมนก็เข้าใจนะครับซึ่งถามว่าไอ้คำว่าพินทุบาทมีผลต่อดวงชะตาจริงไหมมีจริงฮะอันนี้พูดกันตามตรงไม่โกหกมีจริงครับแต่ว่าสำหรับชาวราศีพิจิกนะถ้าฟังหมอแมนมาหลายๆคลิปจะรู้เลยว่า เกณฑ์ที่ดาวพระราหูมาเล็งดวงชะตานั้นก็ยังได้องค์เกณฑ์ชั้นสูงนะครับก็คือกิตะเกณฑ์นะฮะกิตะคือแมลงฮะใน12ราศีเนี่ยมีราศีแมลงก็คือพิจิกคือแมงป่องเราเรียกว่าแมลงหรือแมงเนี่ยนะฮะก็คือจริงๆเราจะใช้คำอย่างนี้กันนะครับนะก็ไม่ต้องมาดราม่านะว่ามันคือแมงมันคือแมลงอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องเถียงกันนะครับมันก็คือแมงป่องนะที่เราเรียกกัน เนี่ยครับกีตะสัตตะต้องภูมิเมนอสุรินองค์เกณฑ์เก่าไว้นะครับเห็นไหมถ้ามีอังคารหรือราหูเล็งลัคนาอันนี้ได้องค์เกณฑ์องค์เกณฑ์หมายถึงว่า คุณจะได้ประสบพบเจอความสำเร็จนะครับในชีวิตแต่ว่าจะต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงมาก่อนเพราะว่าดาวพระราหูเนี่ยหรือแม้ทั้งดาวพระอังคารเนี่ยเป็นบาปเคราะห์บาปเคราะห์คือจะเกิดความเสียหายขึ้นมาก่อนเกิดปัญหาขึ้นมาก่อนเกิดความยุ่งยากวุ่นวายขึ้นมาก่อนหลังจากนั้นนะครับให้คุณแก้ปัญหาผ่านพ้นไปได้แล้วคุณจะประสบความสำเร็จพลิกฟื้นนะครับเปรียบเสมือนดวงชะตาที่ก่อนหน้านี้นะครับมันมีพายุฝนนะครับมันมีพายุฝนทำให้คุณเนี่ย มองทางไม่เห็นนะครับหาทางออกกับชีวิตไม่ได้เกิดการหักเหของดวงชะตาเกิดความผิดพลาดเสียหายขึ้นในดวงชะตานะครับแต่พอพายุฝนมันจางลงฝนซานะครับฟ้าหลังฝนนี่คือเรื่องที่มีอยู่จริงนะครับฟ้าหลังฝนนะครับถ้าคุณแก้ปัญหาได้อะไรได้นะครับรับรองว่าคุณคือผู้ชนะนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกนั่นเองนะ ที่มาทายกันอย่างนี้อยากให้มีกำลังใจอยากให้มีกำลังใจว่าช่วงที่ราหูย้ายเข้ามาใหม่ๆมันจะวุ่นวายนะครับมันจะมีเรื่องราวนู่นนี่นั่นนะสัพเพเหระเลยนะครับคุณรออีกนิดนึงเดี๋ยวปลายปีพอพระเสาร์ย้ายปุ๊บตรีโกณนะครับได้คู่มิตรนะดวงคุณปังแน่ๆนะครับนะจำคำหมอแมนไว้เลยนะฮะ ในเรื่องของการงานในช่วงเดือนตุลาคมนี้นอกเรื่องไปไกลเลย <laughs> ในช่วงเดือนตุลาคมนี้ดาวการงานของคุณนะครับช่วงก่อนหน้านี้ครับดาวการงานเป็นลาภะนะเป็นลาภะหมายถึงว่างานของคุณเนี่ยยังสามารถแสวงหาลาภผลได้นะครับยังสามารถแสวงหาลาภผลได้คุณยังสามารถเป็นผู้นำในงานได้นะสามารถเป็นเฮดให้ลูกน้องได้เป็นบอสให้ใครต่อใครได้ออกหน้าแทนคนอื่นก็ได้ยืนหยัดนะอย่างสง่าผ่าเผยมีความเป็นผู้นำนะครับมีความโดดเด่นนะครับแต่พอวันที่17ตุลาคมนะครับครึ่งเดือนหลังของเดือนตุลาคมเนี่ยดาวการงานของคุณเนี่ยจะเข้าเป็นวินาศเพราะฉะนั้น ปัญหาเรื่องของการงานมีนะครับแล้วเป็นช่วงที่คุณต้องอยู่แบบถนอมเนื้อถนอมตัวนะครับถ้าเป็นไปได้นะครับอย่าเพิ่งไปออกหน้ารับแทนใครเหมือนอย่างที่เคยเป็นมานะครับให้คุณเป็นผู้นำเขาได้แต่ว่าเป็นผู้นำในลักษณะที่ว่าเป็นผู้นำในจิตใจเป็นผู้นำด้านจิตวิญญาณนะฮะช่วย อธิบายให้เขาช่วยปรึกษานะครับช่วยให้คำปรึกษาเขาในเรื่องของความคิดการปฏิบัติตัวแล้ว ให้เขาไป take action ไปลงมือทำลงมือแก้ปัญหาด้วยตัวเขาเองให้เขาเป็นคนออกหน้าแต่คุณเนี่ยคอยดันอยู่ข้างหลังอย่างนี้ดีกว่านะครับเพราะว่าดาวกัมมะ เป็นวินาศนะครับอะไรที่คุณทำไปหรือตัดสินใจไปมีโอกาสผิดพลาด ถ้าคุณออกหน้าแทน show off เนี่ยมีโอกาสเสียหายนะครับเพราะนั้นเรามีน้ำใจได้เราช่วยเหลือคนอื่นได้แต่เราอยู่เบื้องหลังและให้เขาไป take action ของเขาเองอย่างนี้ดีกว่านะครับดาวประจำตัวของที่หมอแมนพูดอย่างนี้ว่าดาวประจำตัวของคุณในช่วง10วันแรกมันก็ยังเป็นอริอยู่มันยังเกิดในเรื่องของอะไรในเรื่องของการติดขัดอยู่เหมือนกันนะครับหลังจากนั้นนะครับพอดาวพระอังคารเนี่ยโคจรมาเนี่ยเป็นปุตตะแล้วถามว่าดีขึ้นไหมมันก็ดีขึ้นนะครับมันก็ดีขึ้นนะมันดีขึ้นนะแต่ว่าเกณฑ์ที่ดาวพระอังคารเนี่ยนะครับพอเขาขยับมาปุ๊บแล้วตีโกณกับพระราหูนะครับตรงนี้ได้คู่ธาตุลม ดีบางอย่างแล้วก็เสียบางอย่างนะบอกก่อนนะครับดีบางอย่างและเสียบางอย่างสิ่งที่ดีก็คือว่าอะไรที่คุณจะทำเนี่ย คุณจะทำได้อย่างรวดเร็วคล่องแคล่วปุ๊บปั๊บ คือทำแบบตามเซนส์ตามอารมณ์แล้วปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเนี่ย ทำได้แบบโอเคนะครับแต่ว่าข้อเสียก็คือเรื่องของความรักนะฮะ เรื่องของความรักคุณต้องระวังนะครับอังคารราหูครูท่านทักมักแย่งรักเสพสู่คู่ของเขานะครับพุธอีกพุธศุกร์อีกคู่อย่าดูเบามักเมาเสพสมจนสมสารนะครับ เข้าสู่ เรื่องการงานเข้าสู่เรื่องความรักแล้ว <laughs> คราวนี้นะแต่ก่อนไปถึงความรักนะครับดาวคู่ครองตรงนี้มันหมายถึงคู่ที่เป็นคู่ หุ้นส่วนด้วยนะครับคู่สัญญานะคู่ทำงานนะเพราะฉะนั้นเนี่ย กำลังจะบอกว่า ถ้าคุณนะครับทำธุรกิจที่แบบมีหุ้นส่วนนู่นนี่นั่นนะครับคุณอาจจะต้อง ให้หุ้นส่วนของคุณเนี่ยนะครับเขามีบทบาทเยอะๆหรือว่าคุณต้องเป็นฝ่ายฟังนะครับฟังหุ้นส่วนของคุณให้มากขึ้นหน่อยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดคุณเป็นผู้นำแล้วก็ใช้ความคิดของคุณเป็นใหญ่แล้วก็ไม่ฟังหุ้นส่วน มันมีโอกาสที่จะเกิดความเสียหายเกิดขึ้นได้ในเรื่องการงานธุรกิจนะครับเกิดการแยกทางกันกับหุ้นส่วนได้เลยนะครับเพราะนั้นต้องประคับประคองนิดหนึ่งนะครับ คุณต้องเชื่อมือนะครับหุ้นส่วนของคุณนะครับว่าเขามีฝีไม้ลายมือเขามีศักยภาพที่ ทำธุรกิจกับคุณได้ให้ความไว้เนื้อเชื่อใจเขานะครับแล้วก็ทุกอย่างจะผ่านไปด้วยดีนะแล้วเดี๋ยวปลายปีจะดีกว่านี้อีกนะครับ ส่วนเรื่องความรักนะเข้าเรื่องความรักแล้วนะครับส่วนเรื่องความรักต้องระมัดระวังการไปข้องเกี่ยวกับคนที่มีเจ้าของแล้วนะครับแล้วก็ การข้องเกี่ยวเนี่ย มันมีหลายระดับนะแค่พูดคุยนะครับหรือว่าทานข้าวอะไรอย่างเงี้ยมันไม่เท่าไหร่นะเรื่องเบาๆนะครับแต่ว่าอย่าไปใกล้ชิดสนิทสนมจนเกินไปนะครับจนมากจนเกินไปจนเดี๋ยวมันจะเกิดการหึงหวงกันได้นะครับนะว่าช่วงนี้จะเสน่ห์แรงด้วยนะเสน่ห์แรงด้วยนะอังคารราหูไม่พอยังเจอพุธกับศุกร์ด้วยนะครับเดี๋ยวพุธกับศุกร์จะมากลุ่มกันด้วยนะครับในช่วงประมาณสิ้นเดือนเนี่ยพอมากลุ่มกันปุ๊บเนี่ยพุธศุกร์อีกคู่อย่าดูเบามักมาเมาเสพสมจนสมสารมันเป็นคู่เสน่ห์ มันเป็นคู่เสน่ห์วาบหวามเป็นคู่ถึงเนื้อถึงตัวเป็นคู่ในเรื่องของรักๆใคร่ๆนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ระวังนิดนึงถ้าสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ยคุณอาจจะมีลักษณะของการแหมลุ่มหลงกับคู่ มากเป็นพิเศษนะครับแต่คราวนี้ ใคร ที่ยังไม่มีคู่เนี่ยที่เป็นคนโสดเนี่ยนะครับ ถ้าคุณเจอใครเนี่ยแล้วเขาโสดอยู่เหมือนกันอันนี้ไม่ว่ากันนะครับไม่มีปัญหาแต่ถ้าเกิดคุณไปเจอใครแล้วว่าเขามีเจ้าของแล้วเนี่ยต้องยับยั้งชั่งใจหน่อยหรือแม้กระทั่งคุณเองที่มีเจ้าของแล้วคุณไปเจอใครที่เขามีเจ้าของเหมือนกันคุณก็ต้องยับยั้งชั่งใจหน่อยนะครับไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเกิดเรื่องราวเสียหายบานปลายนะครับเพราะอย่าลืมว่าดาวพระราหูเนี่ยที่เล็งอยู่นะครับที่อยู่ในเรือนคู่ครองเนี่ยมันเป็นพินทุบาทอยู่นะครับเขาเรียกว่า เหมือนคุณกำลังเดินอยู่บน ทะเลอ่ะที่มันแข็งเป็นน้ำแข็งอ่ะอยู่ในแบบขั้วโลกเหนือหรืออะไรก็ตามในต่างประเทศอ่ะ ที่ข้างบนผิวมันเนี่ยมันเป็นน้ำแข็งนะฮะแต่ข้างล่างมันยังเป็นน้ำอยู่ คุณเดินไปเนี่ยเหมือนจะไม่มีอะไรใช่ไหมฮะ แต่คุณอย่าไปกระโดดเล่นอย่าไปกระทืบอย่าไป ทำอะไรให้มันแบบมีน้ำหนักลงไปมันมีโอกาสที่คุณจะร่วงลงไปได้นะเหมือนกับมันมี สิ่งที่พร้อมจะขย้ำคุณอยู่นะพร้อมจะทำให้คุณแบบ เสียหายอยู่ข้างล่างนะหมอแม่ไม่รู้จะ เขาเรียกว่ายกตัวอย่างยังไงนะ <laughs> ไม่รู้ยกตัวอย่างไงเอาแบบนี้แล้วกันเอาตามที่คิดได้นะครับก็คือคุณเดินไปเฉยๆเนี่ยเดินได้นะครับ เสพเรียกว่าความสุขในการเดินบนพื้นน้ำแข็ง เย็นสบายแต่อย่าไปเล่นอย่าไป อะไรอยู่ตรงนั้นนานนะครับ เดี๋ยวพอมันพื้นน้ำแข็งมันแตกลงมาแล้วทำให้คุณตกน้ำได้นะครับเดี๋ยวจะหนาวเหน็บกันไปนะอันนี้ก็ถือว่าเป็น สิ่งที่เปรียบเทียบให้ฟังกันนะครับ <laughs> ลองไปคิดกันดูนะฮะ ส่วนเรื่องของสุขภาพนะครับสุขภาพอุบัติเหตุนะครับถือว่า อยู่ในเกณฑ์แคล้วคลาดนะครับอยู่ในเกณฑ์แคล้วคลาดเพราะว่าอย่างดาวสุขภาพเองนะครับเดี๋ยวก็จะถอยไปเป็นลาภะเนี่ยนะครับจากที่มันเคยเจ็บป่วยมันก็จะหายนะครับเรื่องของอุบัติเหตุต่างๆซึ่งก่อนหน้านี้น่าจะมีเรื่องของอุบัติเหตุอยู่บ้างเพราะว่าอังคารอยู่อรินะครับแล้วอยู่มฤตยูด้วยนะครับเดี๋ยวอังคารจะย้ายหนีมฤตยูวันที่9เดือนตุลาคมคราวนี้ก็ ดีขึ้นดีขึ้นนะครับเรื่องอุบัติเหตุก็เบาบางลงนะครับ ส่วนเรื่องของโชคลาภนะครับวันที่16ตุลาคมนะดาวโชคลาภเนี่ยเป็นดาวพุธนะครับ16ปรากฏว่าดาวพุธเนี่ยที่แรกเนี่ยเป็นวินาศอยู่นะฮะโชคลาภในช่วงต้นเดือนไม่เด่นแต่ว่า16เนี่ยดาวพุธเนี่ยย้ายมา เป็นเกษตรและเป็นมหาอุดนะในเรือนโชคลาภถึงแม้ว่าเขาจะตีโกณสัมพันธ์กับพระราหูนะแต่ว่าเขาก็ค่อนข้างแข็งแรงอยู่ในตำแหน่งที่แข็งแรงนะครับเพราะฉะนั้น ชาวราศีพิจิกก็ถือว่ามี ได้ลุ้นโชคลาภอยู่นิดหน่อยนะนิดหน่อยแต่ไม่เยอะนะเพราะอย่าลืมว่า พุธเขาสัมพันธ์กับราหูอยู่นะครับโชคลาภยังไม่ค่อยเยอะ พอมีนิดหน่อยนะครับพอมีนิดหน่อยนะครับตัวเลขนำโชคนะครับเลขนำโชคมี3หมายเลขก็คือ842นะฮะ842สีนำโชคนะครับสีน้ำตาลเข้มๆสีเมฆหมอกสีเขียวแล้วก็สีขาวนะครับ เอาละครับครบถ้วนนะครับสำหรับดวงชะตานะครับราศีพิจิกหรือว่าลัคนาราศีพิจิกในเดือนตุลาคม63นี้ หากเพื่อนๆชื่นชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับท่านจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากหมอแมนนะครับวันนี้นะครับขออวยพรให้ท่านมีกินมีใช้เฮงๆรวยๆมีความสุขในชีวิตนะครับคิดสิ่งใดให้สมปรารถนานะครับกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปวันนี้ลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ